สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนในประเทศ วันนี้ข้าราชการกรมศุลกากร หลายหน่วยงานทุจริตกันเป็นว่าเล่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นะครับที่กำกับดูแลกรมศุลกากร ก็ปล่อยปละละเลย ไม่สนใจ ที่จะมุ่งมั่นในการปราบปรามข้าราชการกรมศุลกากรที่ทุจริตคอร์รัปชัน อธิบดีกรมศุลกากรอีกสองเดือนก็ไปแล้วเพราะเกษียณอายุราชการ จึงไม่ได้สนใจใยดี การปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่พลตำรวจเอกกิรัตน์ พันเพชรไปรายงานนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งว่าไม่ต้องเป็นห่วง พื้นที่ของ ตำรวจแต่ละโรงพักสามารถดำเนินการกวาดล้างจับกุมได้แต่สุดท้ายกลายเป็นเตะหมูเข้าปากหมาหมด พลตำรวจเอกกิรัตน์ พันเพชร ท่านเอาหน้าไปไว้ไหนผมเข้าไปจับ โดยมีการ ทำให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ แล้วก็มีการขยายผลมาถึงคดีฟอกเงิน แต่ที่ผ่านมาไม่เคยมีใครจับกุม นะได้จำนวนมากเท่ากับพวกผมในการจับกุมครั้งนี้ ผมอยากจะบอกครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้น ท่านลองไปพิจารณาตัวท่านเองว่า วันนี้ ทำไมตำรวจ ทุกโรงพัก ถึงปล่อยให้มีการเปิดบ่อนการพนัน ในเขตนครบาลได้ ในเขต ภาคหนึ่งได้ ทำไมบุหรี่ไฟฟ้า ถึงกลับมา มีการขาย เหมือนเดิม เกือบทุกอย่าง เพียงแต่ไม่มีการขายหน้าโรงเรียนเหมือนที่ผ่านมา ทำไมนายทุนคนจีน ถึงกล้ามาเปิดโรงงานผลิตบุหรี่ไฟฟ้า ในเขตนครบาล หรือในเขตกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด เรามีคลิปให้พี่น้องประชาชนดู ผมอยากให้ทุกคนดูว่า โรงงานผลิตบุหรี่ไฟฟ้า นะ ที่เกิดปัญหาในขณะนี้ ทำไมตำรวจ ไม่คิดจะปราบปราม นะผม อยากให้ทุกคนเห็น นี่คือโรงงานผลิตบุหรี่ไฟฟ้า ที่นายทุนคนจีน มาตั้งโรงงานผลิตบุหรี่ไฟฟ้าในประเทศไทย สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลเอกกิรพันธ์เพชร เคยสนใจไหมว่า โรงงานนี้ตั้งอยู่ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสาคร ผู้การจังหวัดสมุทรสาคร ท่านรู้หรือไม่ว่ามีโรงงานผลิตบุหรี่ไฟฟ้ารายใหญ่ของประเทศ ตั้งอยู่ในจังหวัดสมุทรสาคร นี่คือสิ่งหนึ่งที่เรา ไม่อยากทำงานร่วมกับตำรวจเพราะอะไร เราไปให้เท่ากับคุณก็ไปเก็บสวยเขาเหมือนเดิมคุณก็สั่งเขาย้ายฐานการผลิตจากโรงงานนี้ไปโรงงานใหม่ สิ่งต่างเหล่านี้ ผมต้องบอกว่า เรามีข้อมูลทุกอย่าง เราสามารถจับกุมได้แต่ตำรวจ ก็ไปเอาตังค์ แล้วผมถามว่าพวกผมจะทำไปทำไม ในเมื่อพวกผมทำแล้ว คุณก็ได้ไม่ไม่ได้มีการขยายผล หรือมีการจับกุมจริง มีการไปเก็บเงินเหมือนเดิม สิ่งต่างเหล่านี้ผมอยากบอกทุกคนว่า นี่คือความอัปยศของประเทศไทยที่ เรามีตำรวจ ที่วันนี้ทุกคนเกียร์ว่างหมด ทุกคนไม่ได้มีความมีจิตวิญญาณของความเป็นตำรวจ ไม่ได้มีจิตวิญญาณของความเป็นข้าราชการ ภายใต้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือเป็นข้าราชการของประชาชน ที่ทำงานในการปราบปรามอาชญากรรมอย่างแท้จริง แต่มีการรับเงินอย่างเดียว บุหรี่ไฟฟ้าทำเป็นโรงงานผลิตได้ในประเทศไทยในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด ในพื้นที่ของ สมุทรสาคร ไอ้เจ๊หมวยเนี่ยนะขายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ที่อยู่พื้นที่ของสภ.เมืองสมุทรสาคร ก็ไม่ได้มีการจับกุมแต่อย่างใด กลายเป็นรับสวยกันทั้งหมด ประเทศชาติชิบหายวายวอด ตั้งรัฐมนตรีชุดใหม่ก็เสือกไปเอารัฐมนตรีบางคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ มีคดีความต่างๆมาเป็น รัฐมนตรี โดยไม่สนใจว่าประชาชนจะรู้สึกอย่างไร คนที่เห็นรายชื่อรัฐมนตรีชุดนี้ ก็มีแต่ยี้นะไม่ได้มีเฮ บางตำแหน่งก็มีความเหมาะสมบางตำแหน่งมันก็เหมือนเดิม เพียงแต่เปลี่ยนคนเล่นเก้าอี้จากกลาโหมมาอยู่มหาดไทยจากมหาดไทยไปอยู่นั่นอยู่นี่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา สลับเก้าอี้กันแค่นั้นเอง มันก็เป็นการแก้ขัด ไม่ได้แก้ปัญหาเพื่อประเทศชาติอย่างแท้จริงไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศไม่ได้มีความมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาให้กับชาติบ้านเมืองแต่มีแต่เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันกันเป็นวงกว้าง ไม่ได้มีความ สามัญสำนึกของความเป็นมนุษย์ไม่ได้มีความสามัญสำนึกของความเป็นนักการเมืองที่จะทำเพื่อประชาชนเลย มีอย่างเดียวคือสลับเก้าอี้จากภูมิธรรมจากกลาโหมไปอยู่มหาดไทยอ่ะจากคนนี้ไปอยู่ จากสาธารณสุขไปอยู่รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยจากคนนี้มาสลับกันไปมามันก็เพียงแค่เปลี่ยนคน มันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันจะพัฒนาคนขึ้นมาใหม่หรือจะมีการแก้ไข ทำให้มันดีขึ้นหรือทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองขึ้นหรือเศรษฐกิจดีขึ้น มันไม่ได้มีประโยชน์ในการเปลี่ยน คณะรัฐมนตรีเลย สู้คืนอำนาจให้กับประชาชนในการเลือกตั้งใหม่ซะดีกว่า และให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสิน ผมพูดให้ฟังครับว่า ในอนาคตหน้าผมทำนายเลยว่า คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีแทนนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ย ก็มีการวางตัวไว้แล้ว ของพรรคเพื่อไทย ก็คือคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ พี่น้องประชาชนดูคำทำนายผมได้เลยว่า บุคคลท่านนี้ถ้ามีการเลือกตั้งใหม่ จะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับคนต่อไปจากนายกอุ๊งอิ๊ง คนที่มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นะครับ คุณดูแล้วกันว่า นะถ้าพรรคเพื่อไทย ยังได้กลับมาเป็นรัฐบาล คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี คนใหม่แทนนายกอุ๊งอิ๊ง ก็คือ คนที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซึ่งถามผมว่ามีความรู้ความสามารถไหมมีเป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถนะในเรื่องของ นะการบริหารจัดการได้อย่างดี นะคนเนี้ย ถ้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ยังพอรับได้ คู่แข่งของ เสี่ยหนูนะ ไม่ใช่คุณคอยดูแล้วกันว่า ต้นปีหน้ามีการเลือกตั้งใหม่ นี่แหละคนนี้จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ถ้าพรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาล สิ่งต่างที่เกิดขึ้นนะ ประเทศไทยยังมีอะไรหมกเม็ดอีกเยอะ นักการเมือง ของอดีตพรรคเพื่อไทยมีการบุกรุกป่าที่จังหวัดน่าน เรื่องก็ซ่อนอยู่ที่ นา ดี เอส ไอ หลายเรื่องหลายราว มีในนักการเมืองเท่านั้นที่ทุจริตคอร์รัปชันกัน นะเป็นวงกว้าง เพียงแต่ว่า พอมีอำนาจเป็นรัฐบาล ข้าราชการก็ไม่กล้าที่จะไปดำเนินคดีกับ อดีตนักการเมืองของพรรคเพื่อไทยหรือข้าราชการของพรรคการเมืองต่างๆที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเพราะมีปัญหา เพราะตัวเองก็เป็นข้าราชการก็กลัวถูกกลั่นแกล้งถูกโยกย้ายไม่เป็นธรรม ซึ่งเรื่องแบบนี้ มันทำให้ข้าราชการเกิดความเกรงกลัวเกิดความเกรงใจ ประเทศชาติมันถึงไม่เจริญทุกวันนี้ ข้าราชการทุกวันนี้เกียร์ว่างเพราะอะไรเพราะรออาวุโสดีกว่า เพราะว่าทุกอย่างคือ ประคองตัวเองให้ได้อาวุโสเพราะกฎกติกาคือถ้าเป็นอาวุโสจะได้เลื่อนตำแหน่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนก็รออาวุโสไม่จำเป็นจะต้องไปทุ่มเททำงานเพื่อชาติบ้านเมืองหรือเพื่อประชาชนอีกต่อไป ไม่ได้สนใจยดีประคองชีวิตตัวเองไม่ให้ต้องหาคดีหรือไม่ให้โดนวินัยนี่คือความมุ่งมั่นของข้าราชการปัจจุบันนี้เหลือเพียงแค่นี้แล้ว เพราะมันไม่มีอนาคตที่จะมองเห็นว่าตัวเองทำดีแล้วจะได้ดีตัวเองทำงานเก่งแล้วจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งไม่ใช่ ปัจจุบันคนประจบสภคนมีเงินคนมีเส้นสายคนมีพวก ได้ดีได้ดีแต่คนที่ไม่มีเส้นสายคนที่ทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองกลับไม่มีใครเหลียวแลกลับไม่มีความ ไม่มีใครสนใจ ประชาชนก็ไม่มีคนกล้าหาญออกมาเรียกร้องมีแต่คนเก่งแต่กลัวเพราะว่ากลัวว่าตัวเองจะเดือดร้อนกลัวว่าครอบครัวจะเดือดร้อนก็ไม่มีคนเก่งคนที่มีความรู้ความสามารถออกมาต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องของการปราบปรามคอร์รัปชัน นี่คือความอัปยศของประเทศไทยที่ ไม่ต้องเรียกร้องหาความสามัคคีของคนในชาติคนไทยสามัคคีกันอยู่แล้วเมื่อชาติมีภัยนะครับต่อให้เขมรเนี่ยจะรบกับประเทศไทยยังไงก็สู้ไทยไม่ได้อยู่แล้ว